สวัสดีครับ วันนี้มาดูเลื่อยยนต์ครับ เลื่อยห้าพันสองครับผม อาการ ดึงสตาร์ทไม่ได้ครับผม มาเช็คกันครับว่าอาการนี้เกิดจากอะไรครับ มามีหลายสาเหตุครับ ก่อนอื่นก็ ถอดหัวเทียนมาดูก่อนครับ แล้วก็ชุดดึงสตาร์ท ครับผม แล้วก็ฝั่งคลัตช์ฝั่งสเตอร์มีอะไรติดขัดหรือเปล่า เช็คเบื้องต้นครับผม ครับ หรือบางทีอาจที่เป็นที่ แหวนลูกสูบติดหรือเปล่า ประมาณนั้น ต้องถอดชุดด้านข้างออกให้หมดก่อนครับ เพื่อเช็คก่อน อีกทีครับผม ครับ จะดึงไม่ขึ้นครับผม ค้าง หรือชุดนี้ดูก่อน โซ่สเตอร์ ฝั่งนี้ก็ไม่ขยับ
ลาเล่นได้ไหม เล่นได้ไหม เล่นได้ไหม
ชุดดึงสตาร์ทดึงได้ปกติครับผม มีเชือก ดึงออกสิ อันนี้ก็ไม่มีอะไรติดขัดครับผม ลองดึง หมุนกลับได้ แต่ก็ติด มันฝืดๆไม่คล่องครับผม ฝืดๆเหนียวๆยังไงไม่รู้ อืม ครับ สังเกตตรงนี้นะครับ คาร์ดใหม่ น่าจะเปลี่ยนชุด คาร์ด ชุดสเตอร์ใหม่คาร์ดอาจจะแตกครับเปลี่ยนใหม่ เครื่องก็ยังไม่เก่านะครับ จะเปลี่ยนเป็นคาร์ดใหม่ ความเสียงน่าจะสูงครับ เดี๋ยวจะลองหมุนฝั่งนี้ดูครับว่าข้อเหวี่ยงคดหรือเปล่านะครับ จะสังเกตดูนะครับ เห็นไหม เกตตรงนี้นะครับ ข้อเหวี่ยงเรียบร้อยครับ ข้อเหวี่ยงคด อาจจะพอตอก ชุดคาดออกมาซ่อมครับ เปลี่ยนสเตอร์ โอเค ประมาณนี้
ได้เงินจักบาทมื้อนี้
สำหรับเครื่องนี้ <laughs> ข้อเหวี่ยงไปแล้ว
จักบาทมื้อนี้
เมื่อเราขยับ มันก็ขยับได้ครับ โอเค ขยับไฟออกก็คือได้ คือตอนแรกมันติดกับตัวนี้ เพราะว่าข้อเหวี่ยงมัน ขยับได้เนาะ ทำให้ชุดมู่เล่จานไฟมันติดกับ ตรงคอยไฟ โอเค ตัวนี้น่าจะเป็นที่ เราตอกชุด ชุดคาร์ดออกมาเปลี่ยนสเตอร์ทำให้ข้อเหวี่ยงได้รับความเสียหายครับ คือแก้คือต้องได้ผ่าเครื่องเปลี่ยนข้อเหวี่ยงครับ เครื่องนี้ โอเค ประมาณนั้น สำหรับลูกสูบน่าจะไม่ติดครับ เพราะมันหมุนแบบ ไม่ใช่แบบลูกสูบติดครับ มันหมุนแบบฝืดๆเป็นแบบข้อเหวี่ยงติด ข้อเหวี่ยงมันคดนะครับผมสำหรับเครื่องนี้เนาะที่อาการ ดึงไม่ได้ก็สรุป คร่าวๆครับ คือ เขาน่าจะ เปลี่ยนชุดสเตอร์ชุดคลัตช์เองนะครับ น่าจะตอกออกแล้วมันทำให้ ชุดสเตอร์ ชุดคลัตช์นี่ครับแตกแล้วก็ทำให้ข้อเหวี่ยงคดครับ เครื่องเครื่องจีนรุ่นใหม่ๆครับ คือ ใช้ ตอกนี้ออกไม่ได้เลยครับ คือข้อเหวี่ยงจะคดไปเลยนะครับผม คือต้องใช้เครื่องมือพิเศษครับสำหรับเครื่อง พวกรุ่นใหม่พวกนี้ คือมันไม่แข็งแรงเหมือนเครื่องรุ่นเก่าๆที่เป็นเลื่อยห้าพันสองรุ่นเก่าๆครับ ที่มันแข็งแรงทนทานกว่านี้ สำหรับตัวนี้ น่าจะ ต้องได้ผ่าเครื่องเปลี่ยนข้อเหวี่ยง แล้วก็ลุ้นเสื้อลูกอีกทีครับ คือตอนนี้ ยังไงก็ต้องได้ผ่าเครื่องครับผมเครื่องนี้ ข้อเหวี่ยงไปแล้วครับผม โอเคสำหรับเบื้องต้นเนาะ ให้ระวังเกี่ยวกับการตอก คลัตช์มาเปลี่ยนสเตอร์นะครับผม ถ้าไม่มีเครื่องมือพิเศษก็ต้องระวังครับ ตอกแรงเกินไปนี่เรียบร้อยครับเหมือนเครื่องนี้ โอเคครับ เรียบร้อย <laughs> ผ่าเครื่อง สำหรับอาการเครื่องดึงไม่ได้ครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ